สวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงยเย็นๆครับตอนนี้เวลาประมาณ17.41น,นาทีครับของวันอังคารที่23เดือนกันยายน2568ครับผมพูดไปก็หอบไปครับเมื่อกี้ใช้แรงเยอะไปหน่อยครับที่ใช้แรงเยอะก็เพราะว่าลากถุงใสาจากหน้าบ้านมานี่ครับก็หนักพอสมควรครับ เลีนเอาหอบเลยครับรีบครับน่าจะสามสิบสี่สิบโลครับวันนี้มีผักกาดขาวแล้วก็แตงกวาครับประมาณชิ้นเอามาฝากน้องเมีกับพ่อโจนครับแต่ว่าน้องเมีไม่ได้อยู่ในในสุ่มนะครับเพราะว่าน้องใส่ลูกสาวครับเขาอยู่บ้านมันเขาบอกว่าเดินเข้ามาในสวนน้องเมียเขากระโดดครับอยากจะออกจากสุ่มเขาก็เลยปล่อยครับ ตอนนี้ไม่รู้หายหัวไปไหนครับต้องมีน้องเม่กุ๊ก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 เรี้ยเขาไม่ค่อยไม่ค่อยมาครับไม่รู้หายไปไหนครับนู่นครับต้องซูมให้ดูครับเขาไปอยู่ตรงนู้นครับน้องเม่เขาไม่ค่อยสนนวครับเวลาออกข้างนอกได้ครับก็เหลือแต่พ่อโจ้นครับเดี๋ยวปล่อยพ่อโจ้ดีกว่าครับผมไม่ได้ปล่อยมากี่วันแล้วครับ ตั้งแต่วันน่าจะตั้งแต่วันจันน์นู่นครับซึ่งจะปล่อยครับเดี๋ยวให้เขาได้ยืดเส้นยืดสายนะครับกินข้าวหมดเลยครับวันนี้เป็นเด็กดีครับส่วนแม่คุ้มพาก็ไม่ยอมลงจากหลังครับขยันฟักไข่ครับก็เป็นไข่ปลอมนะครับผมยังไม่อยากเลี้ยงไก่ที่เป็นตัวครับตอนนี้ยังไม่พร้อมอาจจะเลี้ยงแค่นี้ครับ ก็พอครับเพราะว่าไม่อยากมีภาระครับตอนนี้อยากทําสวนแบบสวนแบบสบ,สบายๆไก่ที่มีอยู่ก็เลี้ยงแค่เป็นเพื่อนครับเต็มที่ก็อาจจะถ้าเลี้ยงก็จ,จะเลี้ยงกินไข่ครับอาจจะหาตัวเมียมาประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้าเราเลี้ยงเยอะมันก็จะเป็นภาระครับยังไม่พร้อมครับตอนนี้ก็เลี้ยงแค่นี้ครับพอโจนก็กินปักไปตัวเดียวเพราะว่าน้องมีไม่สนโลกครับ หายหัวไปในสวนก็ไม่ยอมกลับมาตีไปกินผักเลยนี่ครับสวนตรงนี้ผมไม่ได้ดูแลเลยครับหน่อไม้ฝรั่งพิกเพิกตรงนี้ก็พอฝนตกกระหน่ำตกชุกๆุกผมก็ไม่ค่อยได้มาสนใจแถวนี้ครับมันแฉะผมมาลื้อตรงนี้ครับเมื่อวันไหนน่าจะเป็นประมาณวันจันทร์ครับเช้าว,วันจันทร์ครับใช้เวลามาลือ้อ มันรือตรงนี้เป็นหลัวครับตอนแรกไม่ใช่หลัวครับเป็นค้างพักที่ผู้ผูครับเป็นไม้ไผ่ก็เลยจะรือออกตรงนี้ผมจะทําเป็นที่โลง่โลงๆครับจะได้มองศาสตร์หองศาสตร์ตาโลง่งหูโลง่งตาแล้วก็เดินสะดวกนะครับเดี๋ยวจะปรับแต่งใหม่ครับให้เป็นที่ลับๆครับต้นไม้ข้างบนก็ให้เป็นทรงพุ่มแบบนี้นะครับลิ้นฝาผมก็ยังไม่ได้เก็บครับ น่าจะเกล่ยไปแล้ครับตอนนี้ปลูกผักผมก็ไม่ค่อยได้ดูผลผลิตครับไม่ค่อยได้ดูแลใส่ใจบำรุงสักเท่าไหร่ครับเพราะว่ามัวแต่ไปทุ่มทุ่มแรงกายแรงใจครับทุ่มความสนใจทั้งหมดไปอยู่ที่การตกแต่งสวนครับหาซื้อวัสดุอุปรกรณ์นะครับเข้ามาตกแต่งสวนให้สวยงามครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับ ตกแต่งเอาไว้ต้อนรับหน้าหนาวครับที่จะมาถึงครับตอนนี้ฝนก็เริ่มน่าน่าจะเข้าสู่ไปปลายหน้าฝนแล้วครับพูดไปก็หอบไปครับยังไม่หายหอบเลยครับเพราะว่าพอทำอะไรรีบๆครับโดยที่เราไม่ได้วอร์มร่างกายก็ก็จะเหนื่อยครับเหนื่อยนานหน่อยครับก็จะค่อๆหอบครับก็ต้องค่อยๆหายใจครับหายใจลึกๆครับน้องมีก็ไปนู่นครับโดนเดิน เจียวไปเจียวมาตรงเล้าไก่นี่ครับไม่ยอมเบะสงสัยไม่ได้สนใจเลยครับผักผมตรงนี้ก็ไม่ได้มาดูเลยครับผมขี้เกียจรดน้ําต้นไม้ไปเลยครับตั้งแต่ฝนตกชุกๆเพราะว่าคิดว่าฝนตกแล้วไม่ต้องลดพอไม่ได้ลดหลายวันก็เหลือเวทีครับพอจะทําอีกทีก็ขี้เกียจครับแต่ว่าต้นไม้พืชผักที่อยู่บนดินก็ ยังสวยงามดีครับดูพริกครับขึ้นมาบานเลยครับกินไม่ทันครับพริกตอนนี้แบบนี้กําลังอร่อยครับไม่เผ็ดมากครับผมชอบกินแบบนี้ครับลูกอ่อนๆครับเพราะว่าถ้าลูกแก่ก็จะเผ็ดครับแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เก็บกินเท่าไหร่ครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ทําอาหารที่ต้องใส่พริกครับช่วงนี้ครับพ่อโจย์มานี่แหละครับมาหาน้องมีน้องมีเขาก็โตสีสันก็จะเหมือนพ่อเลยครับ อีกหน่อยก็คงทะเลาะกันครับไก่ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ครับก็เว้นช่วงไปหลายวันแล้วก็นี่ก็เพิ่งจะมาถ่ายครับส่วนบรรยากาศที่หน้าบ้านตอนเช้าๆผมก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ครับให้ดูบรรยากาศครับเวลาท้องฟ้าสดใสครับบรรยากาศจะเป็นแบบไหนครับทรายที่ลากมาก็จะเอามา เสริมพื้นตรงนี้นะครับตรงเขาเรียกอะไรค่ายบางเลจันตรงแผงไม้ไผ่ที่ผมทําเป็นเป็นซุ้มไว้ตรงนี้ครับเขาเรียกอะไรสวนย่อมหรือว่าถ้าเป็นถ้ามีร้านกาแฟหรือว่ามีพวกกาแฟเสิร์ฟก็จะเป็นคาเฟ่ครับแต่นี่ไม่มีครับอยู่ในสวนก็ทําไว้แค่เอาไว้พักผ่อนครับผมกะว่าจะถ้าทําให้เรียบร้อยก็จะ ปรับพื้นให้เรียบๆก็จะหาลองหาเก้าอี้สนามครับมาตั้งตรงนี้เอาไว้นั่งก็คงก็คงก็คงดีครับติดอ่างไปเลยครับเพราะว่าข้างบนก็จะเป็นซุ้มครับตอนแรกมีกิ่งตรงนี้ครับผมกะว่าจะให้มันบังตรงนี้แต่ว่าภรรยามาก็มือไวครับตัดไปเรียบร้อยครับเหลือแต่ต่อครับตรงนี้ก็เลยโบครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกิ่งกิ่งที่เขามีอยู่แล้วก็คงแผ่มาคุมครับ เพราะว่ากลางวันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับลองมานั่งดูเลยครับเพราะแดดตรงนี้ก็จะเป็นแดดแบบลำไรครับมีแสงแดดส่องลงมาครับไม่เต็มที่ครับเพราะว่าเขามีต้นหลิวบังอยู่ครับก็เป็นซุ้มหน้านั่งครับได้บรรยากาศของห้องน้ําครับจริงๆแล้วถ้าทําเป็นห้องน้ํากลางแจ้งก็คงจะได้อารมณ์น่าดูครับมานั่งมานั่งนั่งเลย นั่งปวดทุกข์ครับตรงนี้ครับแต่ก็คงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าก็ไม่ได้จะขนาดนั้นครับก็คือทําแค่ประดับครับไม่ได้ใช้งานจริงๆครับถ้าเป็นห้องน้ําจริงๆก็คงต้องต้องอยู่ห่างไกลผู้คนพอสมควรครับอยู่ในที่ปีกวิเวกครับในที่ที่เป็นป่าส่วนตัวที่ไม่ค่อยมีคนเดินเข้ามาครับก็จะทําได้ครับแต่ว่าตรงนี้ถ้ามาใช้เป็นห้องน้ําจริงๆก็คงไม่ไหวครับ ก็อุจจารตาครับเอาไว้แค่เป็นอารมณ์ครับเอเขาเรียกอะไรเสริมบรรยากาศเพิ่มบรรยากาศครับน้ำใสครับตอนเยน็นเย็นตาก็แหวกวายมองดูแล้วก็มีความสุขครับหลังจากเลิกงานมาก็ได้มาพักผ่อนเดีใจในสวนนี้ครับผมทําสวนไว้ก็ทําไว้พักผ่อนแบบนี้ครับเอาไว้ผ่อนคลายปรับอารมณ์ตัวเองหลังจากที่ไปวุ่นวายอยู่ในสังคมเมืองมา ทั้งวันครับพอกลับมาบ้านก็ถือว่าเป็นที่พักผ่อนครับเป็นที่สุดตัวเป็นที่ที่เราได้พผ่อนคลายลมครับชีวิตจะได้มีเวลามีความสุขมั่นครับมีเวลาเป็นของตัวเองประมาณนี้ครับแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆครับในช่วงเย็นๆหรือว่าเช้าๆหรือว่าเป็นช่วงวันหยุดประมาณนี้ครับีเดินอ้อมมาทางนี้ครับเดินกวนเปลี่ยนวนไปวนมาทุกคล้านครับขี้ดื้อครับนี่ครับก็ไม่ผมใกล้ครับ นอกจากว่าช่วงเช้าือว่าง่วงนอนกลางคืนครับจะให้จับครับแต่ช่วงกลางวันก็เล่นตัวครับเดี๋ยวผมจะเอาทรายมาเทตรงนี้ครับให้พื้นเสมอกันจะได้เอาหญ้าเทียมที่สั่งมาเอามาปูครับจะได้เสรจยรสทิครับตอนแรกว่าจะปูอิฐบล็อกให้มันเต็มครับแต่ว่าช่องมันไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เตรียมไว้สําหรับวางไม่ได้วัดให้ได้พอดี พอมาวางทีหลังมันก็เป็นบว์บแบบนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ปูหญ้าเทียมก็มองไม่เห็นแล้วครับแค่ทําอุดขึ้นมาให้มันเสมอครับตรงร่องตรงไหนที่เป็นบวโบว์ก็เอาทรายเอาปูนมาฉาบครับเดี๋ยวก็คงเรียบเป็นเนื้อเดียวกันครับ 18นาิกา20นาทีครับเวลาตอนนี้ผมก็ปรับพื้นที่ได้แค่นี้แหละครับก็ทําไปวันละนิดวันละหน่อยครับเดี๋ยวค่อยๆเก็บรายละยเอียดไปเรื่อยๆครับพื้นที่มันปรับยากครับเพราะว่ามันไม่ได้วัดขนาดให้พอดีครับมันก็มีซอกมีเหลี่ยมมีมุมเอียงๆเบี่ยงๆครับมันก็เลยทำยากครับ ตอนนี้ไก่เข้าเร้าไปเรียบร้อยส่วนน้องมียังหาที่นอนไม่เจอครับนี่ครับเมื่อกี้เขาจะบินเข้าเร้าแต่ว่าบินเข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมืดๆสักพักครับก็จับเขาเข้าสุ่มครับคงจะจับได้ครับหรือว่าจะลองจับดูครับ <S <S มามาลูกมาไปนอนมา <S 1> <S 1> มาเลย <S <S ไปไปเข้าที่นอนไปไป เข้านอนพอถึงเวลานอนเขาก็จะเข้าไปนอนกับพ่อโจนนั่นแหละครับแต่ว่าไม่รู้ประตูปิดเข้าไปได้ไงก็ให้เขานอนตรงนี้แหละครับในสุ่มครับก็ง่ายดีครับเขาก็เคยนอนแล้วก็ไม่ไม่โวยวายไม่งงเงียแครับเดี๋ยวสักพักเขาก็จะนอนครับส่วนพ่อโจนก็เข้าเร้าไปเรียบร้อย สงสัยปิดประตูเองครับคงไม่ใ <anak> ช <lonely> ่ค <Find> ร <human> ับเขาก็คงลอดเข้ามาแล้วก็อาหลังจะมาเกี่ยวตรงประตูที่ที่อยู่ตรงนี้ครับแล้วประตูก็งับเข้ามาเองครับโจนเข้านอนเรียบร้อยก็ปิดประตูครับเขามีไฟโซลาร์เซลล์ในบ้านนะครับเวลาคนเดินผ่านก็จะ สว่างขึ้นมาครับเป็นเซนเซอรร์คับผมก็เหงื่อชุ่มหน้าเลครับทำไปก็ได้เหงื่อไปครับคนเราก็พอออกแรงก็ดีครับจะได้มีเหงื่อครับจะได้เคลื่อนไหวร่างกายถือว่าเป็นการวอร์มร่างกายเป็น,นตัวครับเส้นเอ็นจะได้ไม่ต้องยืดครับมุงหลังคาให้ต้องมีครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงรับยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวราครบตบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดําเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายนั้นต้องกลายเปน็นอดีตครับกอรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปายดึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสําหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาการกันเท่นนี้ครับขออหยท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ Oh,